สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ คลิปนี้กี้มาแจ้งพยากรณ์อากาศล่วงหน้า ยี่สิบสอง กรกฎาคม ไปจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย วันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบสี่ ร่องมรสุมขยับลงมาพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสาน ส่วนพายุเจิมปากาที่เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้ และอ่อนกำลังลงประกอบกับมีพายุไต้ฝุ่นยีนฟ้าที่จะเคลื่อนที่ไปยังเกาะไต้หวันและประเทศจีนด้านตะวันออกต่อไป พายุทั้งสองลูกนี้ไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย แต่มีผลกระทบทางอ้อมโดยจะเหนี่ยวนำทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นตลอดช่วงนะคะ และจะมีการดึงดูดกันของพายุสองลูกหมายถึงอย่างไรก็คือปรากฏการณ์ที่พายุหมุนเขตร้อนสองลูกดึงดูดให้โคจรรอบกันทำให้ภาคต่างๆมีฝนชุกหนาแน่นและต่อเนื่องค่ะ สรุปอีกหนึ่งครั้ง ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ ฝนยังคงตกชุกตกหนาแน่นเกือบทุกภาค ยกเว้นภาคอีสานตอนล่างและภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนปานกลางค่ะและนอกจากสองพายุนี้นะคะ พายุเจิมปากาและพายุยีนฟ้ายังคงจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวอีกประมาณสิ้นเดือนนะ ยังไงกี้จะมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลให้รับทราบ หากมีการก่อตัวแล้ว วันนี้ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม หกสี่ จะมีลมแรงนะ เนื่องจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าหาพายุไต้ฝุ่นยีนฟ้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวกี้มาอัปเดตให้ฟังอีกทีสำหรับเรดาร์ตรวจฝน เพื่อนๆหลายๆท่านก็มาคอมเมนต์ว่าลมค่อนข้างแรงมีแต่ลมไม่มีฝน ก็ขอให้ฝนตกลงมาเร็วๆนะคะสำหรับคลิปนี้กี้ขอลาไปก่อนจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย